To find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see,
เย่เย่
I'll be the light to guide you.
สำเร็จความใคร่ด้วยอารมณ์ นำพาความสุขล้นต่อผลลัพธ์ ชัด จัดเต็ม
When we are called to help our friends in need, you can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there.
เย่เย่
'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah.
เมื่อกี้เพิ่งจะนะคะสอนคอร์สลูกศิษย์นะคะสร้างอารมณ์อย่างไรให้สำเร็จจริงบอกตรงๆว่าองค์ลงมากค่ะย่าย่า เย่
If you ever forget how much you really
สวัสดีนะคะลูกชดช้อยนะคะมาจากคอร์สสร้างอารมณ์อย่างไรให้สำเร็จจริงนะคะสวัสดีมะเหมี่ยวด้วยลูกนะคะมาจากคอร์สสร้างอารมณ์อย่างไรให้สำเร็จจริงนะคะต่อกันเลยทีเดียวนะคะสวัสดีคุณสุภาวิตาคุณจิราพรลูกบุตรค่ะคุณวริยานัทค่ะน้องนุ่นค่ะ ลูกดาสวยรวยมหาเสน่ห์นะคะลูกจ้าจ๋าวานิชนะคะคุณก้อยอันยองอาเซโยนะคะสวัสดีคุณโตเล็กใช่ไหมคุณชัชวานคุณมาริกาค่ะคุณนิพาพรนะคะคุณกิกกี้คุณหนูกุ้งหนูกุ้งก็มาจากคอร์สนะสร้างอารมณ์อย่างไรให้สำเร็จจริงเย่ สวัสดีป๊อกกี้ค่ะลูกคุณสมทรงค่ะโอ้มาเร็วมากเลยคิดถึงมากใช่ไหมใครส่งสัญญาณตามครูคะสวัสดีคุณเดียสายเสกคุณจันอมพรคุณนกนะคุณพลอยพิญญาคุณน้อยมีเลิฟคุณวอ คุณอัมพรครูแมวนะคะลูกปุ้มค่ะ คุณ มายงกาถ้าครูอ่านผิดขออภัยนะคุณแม่เรียกอัญชันนะคะเจมินนะคะ ครูมีนนะคะครูมีนเป็นแอดมินด้วยสวัสดีค่ะครู เย่เย่สวัสดีนะคุณติ๋มสวัสดีนะคะนักข่าวสุดสวยน้ำผึ้งอัญชันค่ะลูกสวัสดีลูกดอกอ้อค่ะ สวัสดีคุณตุ๊กธรรมรสค่ะในหน้าหมื่นล้านค่ะสวัสดีนะคะแม่พรร้อยล้านค่ะสวัสดีคุณเอี่ยวสุรีรัตน์ค่ะสดใสไหมคะแจกความสดใส สวัสดีครูปาปริสาบ้านครีมด้วยค่ะคุณพลอยลี่ค่ะสวัสดีคุณพัฒนันด้วย สำเร็จความใคร่ด้วยอารมณ์พูดได้คำเดียวว่าสุขล้นจริงๆค่ะลูกค้า มาก่อนเลยค่ะมาถึงหัวเราะล่ามาก่อนเลยเพราะอารมณ์เปลี่ยนโลกค่ะเชื่อไหมคะว่าครูเองจากคนติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว20 บาทค่ะลุกขึ้นมาร่าเริงบันเทิงจิตค่ะเบิกบานในชีวิตชีวิตเปลี่ยนค่ะที่สำคัญนะคะ เบิกบานแล้ว ทำมาหาเก็บด้วยลูก ทำงานที่รวยได้ด้วยลูก เย่เย่ จำท่าเต้นที่ครูเคยสอนได้ไหม จำได้เปล่า ใครไม่ได้ดูคลิปย้อนไปดูเลย เย้ ตอนนี้อยากลุกขึ้นเต้น ขอปรับกล้องแป๊บหนึ่ง นะคะขอเต้นนิดนึง <laughs> เราอยู่กันนะคะบน Super VIP ค่ะบน Happy Tollway เย้ คุณมีสิทธิ์ไม่เชื่อค่ะเพราะมันยิ่งกว่าฝันอีกค่ะแต่มันไม่ใช่เรื่องของโชคฟุกค่ะมันเกิดจากการที่เราจงใจสร้างค่ะครูสิตาเปลี่ยนชีวิตนะคะจากคนติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว20 บาทเปลี่ยนชีวิตด้วยการเปลี่ยนอารมณ์เชื่อหรือไม่แล้วแต่คุณค่ะแต่ตอนนี้คุณรอดละ เบิกบานก่อนเย้ เบิกบานใหญ่ผลลัพธ์ไปไกลแน่นอนต้องสำเร็จความใคร่ทางอารมณ์ก่อนลูก เราจะสอนกันแบบนี้ แม้สะดวกแบบนี้ เย่ อย่ามัวนั่งจับเข่าร้องไห้อย่ามัวนั่งโศกาโศกเศร้าอย่ามัวหมดพลังเพราะนั่นคือพลังที่คุณไม่สามารถดึงดูดเรื่องราวดีๆได้เลยแม้แต่ 0.001% นี่เป็นพลังงานต่ำที่สุดที่คุณไม่สามารถดึงดูดอะไรได้เลยแม่เจ้า เมื่อกี้เพิ่งสอน อารมณ์ที่ 22 สบายดีสป.ลาวทุกคน สวัสดีลูกศิษย์จาก บราซิล ฝรั่งเศส เยอรมันอังกฤษอุตรดิตถ์หนองบัวลำพู สวัสดีลูกศิษย์จากกัมพูเดียค่ะ มา วิธีการสำเร็จความใคร่ด้วยอารมณ์ครูขออนุญาตลูกศิษย์คอร์สนะคะสร้างอารมณ์อย่างไรให้สำเร็จจริงออกมาแบ่งปันนิดนึงกับอารมณ์ที่ 22 ที่คุณไม่สามารถดึงดูดอะไรได้เลยก่อนที่เราจะเข้าสู่นะคะการสำเร็จความใคร่ด้วยอารมณ์ของเรานะคะก่อนอื่นเลย รู้ว่ามันเป็นสุดยอดคลิปอะแบ่งปันนะยัง ดีใจทุกคนนะลูกยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่พวกเราหัวเราะต้อนรับสมาชิกใหม่หน่อยแล้ว มา เย่ เย่ เบิกบานเกินอารมณ์เบิกบานเกินความทุกข์ อารมณ์ที่ 22 ค่ะถ้าคุณอยู่ในอารมณ์นี้ครูสิตาต้องบอกเราว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตอะไรได้เลยค่ะคุณจะดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์อันเลวร้ายเข้ามาสู่คุณอย่างแน่นอนค่ะไม่ต้องไปให้หมอดูครูสิตาดูให้แม่นี่ก็หมอกับแม่นี่แหละลูก ตอนนี้เรานะคะ เต้นกันอยู่บนรันเวย์ อารมณ์ที่คุณไม่สามารถดึงดูดอะไรได้เลยถามตัวเองนะคะว่าตอนนี้คุณอยู่ในคลื่นนั้นหรือเปล่าอารมณ์กลัวค่ะ อารมณ์นี้คืออารมณ์ที่22คุณไม่สามารถดึงดูดอะไรได้เลยกลัวที่จะทำสิ่งใหม่ๆ กลัวว่ะ กลัวรวย กลัวว่านี่จะหลอกกูปะเนี่ย กลัวอะไรต้องมีอะไรก็ไม่รู้กลัวเต็มไปหมดเลยนะหัวเราะยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกคนนะคะ นี่คืออารมณ์ที่คุณไม่สามารถดึงดูดอะไรได้เลยกลัวค่ะ หมดพลังค่ะ หมดแล้วนะหมดแรงแล้วนะเหนื่อยแล้วนะต่อแล้วนะเกลียดจังเลยอ่ะ ไม่อยากทำอะไรแล้วอ่ะ อารมณ์นี้ดึงดูดอะไรไม่ได้ทำใจนะหนูจักรวาลมีสองด้านค่ะจักรวาลด้านดีและด้านไม่ดีด้านดีและด้านไม่ดีถ้าหนูอยู่อารมณ์นี้หนูจะดึงดูดเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ที่หนูเคยดอกจันด้านลบๆไว้ในอดีตค่ะเช่นตอนเด็กๆอุ๊ย ทำไมพ่อเจ้าชู้จังโตขึ้นจะต้องหาแฟนไม่เจ้าชู้อย่างพ่อแล้วคุณไปอยู่ในอารมณ์ที่22กลัวจังเลยกลัวเจอผู้ชายเจ้าชู้คุณได้เจอแน่นอนค่ะ อารมณ์อะไรก็ตามที่คุณเคยทำไว้ตั้งแต่เด็กๆค่ะคุณจำได้หรือจำไม่ได้ไม่รู้ค่ะแต่คุณปล่อยขึ้นอารมณ์ไว้เป็นอนาคตเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือตัวอย่างสั้นๆจากคอร์สสร้างอารมณ์อย่างไรให้สำเร็จจริงคุณมีสิทธิ์ไม่เชื่อค่ะแต่นี่คือกฎของจิตวิญญาณระดับโลกกฎแห่งจักรวาลค่ะครูเปลี่ยนจากการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดและเปลี่ยนอารมณ์ 1,000,000% ค่ะ อารมณ์กลัวนะคืออารมณ์ที่22อารมณ์ที่หมดพลังดึงดูดไม่ได้อยู่แล้วอารมณ์โศกเศร้านะคะนี่ยังอยู่ในอารมณ์ที่22อยู่นะคะอารมณ์สิ้นหวังนะคะอารมณ์ไม่มีพลังนี่คืออารมณ์ที่คุณไม่สามารถดึงดูดอะไรได้เลยนี่คือข้อ22ทั้งหมด ดึงดูดได้ 0% โห โอ้ โห แต่หนูอยากเปลี่ยนชีวิต ครูขออนุญาตพากระโดดเข้าสู่นะขึ้นยานเลย ขออนุญาตเปลี่ยนท่า ย่า หัวเราะมาสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนอารมณ์แล้ว เราจะไม่พาไต่นะคะแบบลูกศิษย์ในคอร์สอันนั้นเขาต้องเรียนละเอียดแบบ advance พวกเราเรียนฟรีเอาที่เบิกบานนะครูเอาที่ครูเบิกบานนะคะมา ย่า คุณศิรพรบอกว่าดูครั้งแรกน้ำตาไหลเป็นไรไม่รู้ตื่นรู้ลูก จักรวาลในตัวเราเขากำลังบอกเราว่ามาถูกทางแล้วลูกจ๋า เย่เอาเลยนะต่อเลยนะ มา เมื่อกี้ครูบอกแล้วนะถ้าเราไปอยู่ในอารมณ์ทั้งหมดที่ครูพูดเมื่อกี้ก็ทำใจนะคะดูบวกยังไงก็เปลี่ยนชีวิตไม่ได้อยู่ดีค่ะดูบวกอย่างไรก็เปลี่ยนชีวิตไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าหนูอยู่ในอารมณ์ที่มันทำลายล้างอารมณ์ด้านบวกทั้งหมด ทันไหมคะ เข้าสู่การสำเร็จความใคร่กันค่ะ ครูสิตา ย้ำนะคะว่าอดีตเป็นประธานชมรมปากหมาแห่งชาติขี้นินทาแห่งจักรวาล อารมณ์แบบว่าระเบิดปรมาณูลูกนะคะระเบิดลูกระเบิดผัวซัดลูกเลือดกบปากนะคะตบหัวผัวกระเด็นไปหลายคนแล้วนะคะเจ้าแม่แห่งอารมณ์ทั้งปวงยกให้แม่บรรลัยบันเทิงมาตลอด10 กว่าปีค่ะจากการที่ใช้อารมณ์ด้านลบๆมาตลอดค่ะเมื่อรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ ช่างแม่ง วัวจะหายทองจะหายควายจะตายผัวจะเลิกช่างแม่ง เปลี่ยนอารมณ์ตัวเองค่ะขากูขาดช่างแม่งยังเหลืออีกข้าง นิ้วกูล็อกไม่เป็นไรกูยังเหลืออีกหลายนิ้ว ช่างแม่งก่อนที่คุณนะคะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะนี่คือการสอนสไตล์ครูสิตา นะคะการจะสำเร็จความใคร่ด้วยอารมณ์ที่จะเปลี่ยนอนาคตคุณคุณต้องรู้จากคำพูดว่า ช่างแม่ง ผัวนอกใจช่างแม่ง หมากัดช่างแม่งเดี๋ยวก็หาย ยอดขายไม่ดีอีกช่างแม่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดี ต้องรู้จักคำว่าช่างแม่ง เข้าใจไหม ครูอ่ะพูดไม่เพราะเลยอ่ะพูดศัพท์เพราะขึ้นมาหน่อย up to you แล้วแต่มึงอ่ะ เอาที่มึงเบิกบาน คนนั้นเขาจะมีผัวคนนั้นคนนั้นเขาจะเป็นกิ๊กคนนี้คนนั้นเขาจะเรื่องของคนอื่นมึงรู้ทุกเรื่องเลยลูก ดูปากแม่นะลูกช่างแม่ง ไม่ใช่เรื่องของเราลูกกลับมาลูกกลับมาสติลูกสติเป็นลูกแม่ต้องดึงสติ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 ไอ้สติมาสติมาช่างแม่งเราไม่ใช่เรื่องของกู กลับมาสู่ลูกตัวเองด่วนเลยช่างแม่งใครจะทำอะไรช่างแม่งรวมถึงตัวเราจะเป็นอะไรช่างแม่งยังไม่ตายช่างแม่งยังมีลมหายใจเก็ตไหมคะ สำเร็จความใคร่ไม่ได้ลูกไม่รู้จักคำว่าช่างแม่งหรือ up to you ติดลูกติดอะไรติดกับดักหนูลูกอยู่หลุมเดิมวนๆไป จริงไม่จริง เวลาจะเปลี่ยนชีวิตคนนั้นบอกมึงบ้าเปล่า